สวัสดี ทุกคนครับผม ผู้ใดเข้ามาเมืองคลิปนี้ขอให้รวยให้รวยให้รวย คนเฮ็ดก็ขอให้รวยให้รวยให้รวย คนเมืองก็ขอให้รวยให้รวยครับ มื้อนี้ เอ่อสิมาตำเส้นให้เมืองเด้อพี่น้อง ตำเส้นเล็กครับผม
เฮงๆรวยๆนำกัน
ตำเส้นเล็ก ตำเส้นเล็กใส่กุ้งใส่ปลาหมึกครับผม วันนี้เราซื้อปลาหมึกมา ที่เขาใส่ทับผาถาด ที่ตลาดร้อยหนึ่งนะครับ น้ำเหี่ยละ น้ำนัวๆอย่างนี้นะ ต้องน้ำเยอะๆหน่อยตามเส้นพี่น้อง ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวใส่น้ำตาลครับผม ปรุงน้ำก่อนนะครับ น้ำลายแตกครับผม ใส่เส้นลงไปครับผมเส้นเล็ก เส้นเล็กลวกแล้วนะครับ
ก็ลวกไว้มันได้
ถ้าไม่อยากให้มันเป็นก้อนก็ ใส่น้ำมันพืชนิดนึงขยำน้ำมันพืชนิดนึง
เอาวะ
จ้ะ อือหือ ใส่ปลาหมึกครับผม นี่ ปลาหมึกก็ลวกไว้แล้วนะครับ ตำเหลาตำเหลา ร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยซื้อปลาหมึกซื้อนี่มา
หมึกกับกุ้ง
ปลาหมึกกับกุ้ง นี่ใส่ ผักบุ้งกับถั่วนิดหน่อยครับผม คนๆเข้ากันครับ เห็นไหม หน้าตาน่ารับประทานไหม อือหือ
อืม
เฮ้ยทำไมมันดำๆอ่ะ
อืม อืม เพราะว่าข้อยล้างสะอาดแล้วมีตัวหนึ่งเด้เนี่ย
หมึกมันเหรอแม่
อืม ไป
โอ้โหนะครับ ไม่โรยถั่วเหรอ
จังโรยตอนที่
ครับ อือหือ โอ้โห ตำน้ำดำครับ
ปิด ปิดความชั่วร้ายไว้
อือหือ
แซ่บคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง
โรยถั่ว ตำน้ำดำครับ
เสีย ความผิดพลาดของเจ้าของ เสียความรู้สึก
สวัสดีอีกเทียครับผม
ทางมัน กินได้อยู่อะ กินได้อยู่ดอก
ตำดำ อ่า น้ำดำครับผม น้ำดำ
ข่อยว่าข่อยล้างดีอยู่เด้พี่น้องมันแห้งแตก มันแห้ง มีตูดมัน ลวกเสร็จก็บ่สุก เอาเข้าไป
บ่แม่นมักง่ายเลยพี่น้องผิดพลาด กินได้คือเก่าละ ยาระบายอย่างดีครับผม
ให้กำลังใจเมียดีดีหรอก
ได้ตำแล้วฮะ สิไปล้างเฮ็ดแม่งก็
บ่แม่นติ
กินต่อไป บ่เป็นหยัง อือหือแซ่บคือกันเนาะ
บ่เป็นหยังอ้ายเข้าใจบ่
น้ำดำน้ำดำคือยัง ที่ ปลาหมึกน้ำดำไหม อือหือ ครับ เจ้าบ่ดึงหนวดออก ดึงออกหนวดออกจากตัวมันต่อ วะ อือหือ ยอดมาก สุดยอดมากมายมหาศาล หอมกลิ่นน้ำทะเล
น้ำทะเลหรือน้ำขี้มือไหมคะ พอมึงเอาไม้ไปนั่นไปไว้ใต้หั้น
เป็นหยัง
เป็นง้อยที่ดี ข้อยก็แซ่บของข้อยอยู่เดะล่ะพี่น้อง
ปลาหมึกมันเสียมันต้องพาท้อง
มามา
อืมบ่แม่นล่างจะโตนะ
พาออกให้เบิดจิ
อืม
แวะออกเด้อ
เขาเอิ้นปลาหมึกพ่อปลาหมึกอันนี้
เจ้
อืม
พ่อหยัง
พ่อ ทายผลฟุตบอล โลกเนี่ย
พ่อกระเทือน
พอพอ อือหือ กลมกล่อมมาก
อู้ว่าไปนำกันเบิดติ
อืม อืมนะ นี่เห็นป่ะเจ้าบดอันนี้ออก
มื้อนี้เขาว่าพระอาทิตย์มันนี่เด้ พระอาทิตย์ทรงกลด ลูกข่อยกินข้าวแล้วนอน พากันนอน ขึ้นเสียงใส่สามสี่เที่ยหลับอาลาด
อืมอืม เหมือนอยู่ได้แหละพี่น้องดำดำก็ได้ นี่หิวบุ
ขี้มันบ่ เขาเอิ้นอิหยังมัน
เพิ่มหมึกไหม
โอ้
หมึกน้ำดำนี่แหละของแท้
ที่เขาไปต้มมึกน้ำดำมันบ่
จักวะ ว่าก็โอ้โหกันสิแม่นนี่มั้ง เขาตำหมึกน้ำดำ รสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นน้ำทะเล เหมือนคือเก่า เพราะว่าซื้อมา
แพง
แพงร้อยหนึ่งเว้ย
แซ่บที่ได้ละน้ำมันก็ได้
<coughs> จานละร้อยไหมอยู่ตลาด
กุ้งครึ่งนึงหมึกครึ่งนึงนะ
อืม
ความผิดพลาดของข่อยอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง ว่าโลดอย่าว่าแฮง
ถ้าบ่เห็นข่อยออกคลิปก็แสดงว่า ข่อยไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือแล้ว ถ้าบ่เห็นข่อยกับเมียก็ออกคลิปก็ แสดงว่า
นอนครู
นอนกู อีหลี อาจจะเป็นโรคท้องร่วง หรืออาจจะขี้แตก หัวใจวายตาย
ก็บาปกินแหน่เสียบอยู่
อืมข่อยอุ่นชวน บักทั่ว
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ถ้า ไล่งามๆอาจจะ Top of the Town เลย อืม หลังจากคลิปนี้ก็ ถ้าบ่เห็นแต่หน่อยหรือแพ้ว่า บ่เห็นผู้ใดผู้หนึ่งก็แสดงว่า ขี้แตก โอ้ยมันคือทางยากเถอะ ตะเกียบหยิบทัว ครับพี่น้อง
เอาครับ ไปไปไป ถ้าบ่เห็นก็ตามนั่นละพี่น้อง ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้เราลวกสุกแล้วเราต้องพาพาท้องมันออก
ไปก่อนนะพ่อ
อืม